จังหวัดปราจีนบุรี เมียโต้สามีคบชู้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าช่วยเหลือแล้ว ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปราจีนบุรี บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปราจีนบุรี เดินทางไปยังบ้านนายเล็กสุขศรี อายุ 39 ปี อาศัยอยู่บ้านคลองชุมพลตำบล สัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์ ฐานะยากจนออกหาเก็บของเก่าเลี้ยงชีพมีลูกสาว2 คนในวัย 7 ขวบและ 3 ขวบ นายเล็กมีภรรยาเป็นชาวกัมพูชามีอาชีพรับจ้างทั่วไป นายเล็กให้เพื่อนบ้านมาช่วยใส่รถเข็นเก็บของเก่าอาศัยอยู่ในบ้านและเป็นคนชอบกินเหล้าด้วยกันทั้งคู่ ต่อมานายเล็กเกิดระแวงนางออยภรรยาชาวกัมพูชาจะคบชู้กับเพื่อนจึงเกิดความเครียด และทราบว่าลูกสาวคนโตอายุ 7 ขวบถูกลุงเขยเป็นชาวกัมพูชากระทำชำเราซึ่งทางตำรวจได้ดำเนินคดีไปแล้วตั้งแต่เรียนชั้นอนุบาล นางออยได้กล่าวทั้งน้ำตาว่ารู้สึกเสียใจที่สามีรังเกียจและกล่าวหาว่าตนเองเป็นชู้กับเพื่อนซึ่งไม่ได้เป็นความจริงตนเองทำหน้าที่เป็นภรรยาทำงานรับจ้างทั่วไปเพื่อนำเงินมาซื้ออาหารเลี้ยงครอบครัว สามี ตามมีตามเกิด ญาติทางสามีก็ตั้งข้อรังเกียจตนเองซึ่งรู้ทั้งรู้ว่าเพื่อนของสามีนั้นก็มากินเหล้าที่บ้านอยู่บ่อยๆเอาเปรียบตนเองมาโดยตลอดแต่ก็ต้องอดทนอยู่เพื่อลูก ตนเองเหมือนคนเถื่อนไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนจึงอยากจะทำบัตรแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อขอทำได้ที่ไหนอย่างไรรักและเป็นห่วงลูก และสามีมาก ไม่เข้าใจว่าสามีรังเกียจในเมื่อทางเจ้าหน้าที่เอาลูกไปไว้ในการดูแลตนก็ยอมทำตามทางเจ้าหน้าที่ก่อนที่ลูกสาวจะนำตัวขึ้นรถไปดูแลที่บ้านพักเด็ก โอบกอดลูกทั้งน้ำตา นายพนมใจสุขคณะกรรมการหมู่บ้านได้กล่าวว่าครอบครัวของนายเล็กนั้นเป็นครอบครัวที่ยากจนตนเองและเพื่อนบ้านมักจะนำของไปบริจาคให้อยู่บ่อยๆยอมรับว่านายเล็กเป็นคนชอบกินเหล้าและมีเพื่อนกินเหล้ามาพักอยู่ที่บ้านด้วย นายอธิคมกิติศักดิ์นักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปราจีนบุรีได้กล่าวว่าวันนี้บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปราจีนบุรีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปราจีนบุรี สมเด็จฝ่ายปกครองและผู้นำท้องถิ่นท้องที่ซึ่งได้รับแจ้งว่านายเล็กซึ่งเป็นพ่อผู้ป่วยพิการเป็นโรคอัมพฤกษ์ ได้กินน้ำยาล้างห้องน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย จึงลงมาประเมินว่าครอบครัวสามารถเลี้ยงดูบุตรได้หรือไม่เพราะแม่เป็นแรงงานเพื่อนบ้าน จากการประเมินแล้วครอบครัวไม่มีความพร้อมในการดูแลด้วยสภาวะเศรษฐกิจต่างๆบ้านพักเด็กและครอบครัวได้คุยกับแม่และญาติแล้วมีการยินยอมเข้ารับการสงเคราะห์เป็นการชั่วคราว โดยนายวิชัยหัดเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสัมพันตาได้กล่าวว่าพ่อของเด็กนั้นเป็นคนกินเหล้าเกรงว่าจะเกิดเรื่องขึ้นมาอีกทางองค์การบริหารส่วนตำบลจึงได้ประสานไปยังบ้านพักเด็กและครอบครัวและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้ว
และครอบครัวจังหวัดปราจีนก็ประเมินแล้วแล้วก็คุยกับทางญาติ โดยมีป้าน้านะครับ แล้วก็ทางแม่เด็กเองก็แม่เด็กก็ ประกอบด้วยญาตินะครับ ก็ จะให้เด็กยินยอมให้เด็กเข้ารับการสงเคราะห์เป็นการชั่วคราวที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปราจีนบุรี
ทีก็กินเหล้าบ้าง
ชอบกินเหล้า
เรากลัวเป็นห่วงเด็กว่ากลัวเด็กจะ เกิดเคส อันนี้ขึ้นมาอีกเหมือนที่ผ่านมา เราทางอบตกับ ผู้นำในหมู่บ้านก็เลยหาทางช่วยเหลือประสานไปทางพม.แล้วก็ บ้านเด็ก
News24 ทองสุขสิงห์พิมพ์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน